นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพและปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีเป็นคนดีมีวินัยมีจิตสาธารณะจังหวัดสงขลาประจำปี 2566 เพื่อเป็นการขับเคลื่อนงานจิตอาสาภาคประชาชนตามแนวทางของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานที่ต้องการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่กระบวนการริเริ่มกิจกรรมโดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นวิทยากรค่ะเช่นนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพันตำรวจโทชัดชัยกสิริสลานนท์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 วิทยากรจิตอาสา 904 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานและจิตอาสาภาคประชาชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะเพื่อให้จิตอาสาภาคประชาชนและบุคลากรของหน่วยงานภาครัฐได้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่งเสริมความรักความสามัคคีปรองดองระหว่างกันเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพปลูกฝังความเป็นคนดีมีวินัยมีจิตสาธารณะในการปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลเป็นรูปธรรมโดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 209 คนจากภาคส่วนต่างๆ